ขอเรียนเชิญบริษัท SKF Plus จำกัดค่ะ คุณณัฐรชัยนทีพรพันนรัตน์นะคะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านผมโค้ชนทีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุม Grand Theatre สำนักงานใหญ่บางบอน สวัสดีสมาชิกศรีกรุงที่รับชมอยู่ทั่วประเทศ ผมขอขอบคุณบริษัทศรีกรุง ขอขอบคุณทีมผู้บริหาร ทีมเจ้าหน้าที่ที่ support ทั่วประเทศ ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจ คุณณัฐธรรมชาติ คุณนกสศิวิมล ทุกท่านเห็นอะไรเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ วันนี้คนที่มีรอยยิ้มกว้างที่สุด คนที่มีความสุขที่สุดคือเฮียศรีกรุงไอดอลของพวกเรา ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ทุกวันนี้ผมบอกกับสมาชิกศรีกรุงทั่วประเทศว่า ผมทำตามที่เฮียศรีกรุงสอน ผมตื่นมาด้วยความสุขทุกวัน บริษัทดีมีระบบสอนให้ครบจบในที่เดียว ทีมดี support ทุกเรื่อง ผมทำงานศรีกรุงด้วยความสุขสนุกทำงานง่ายรายได้ดี ที่สำคัญผมไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะรายได้เฮียศรีกรุงสร้างแผน MGM ให้ส่งต่อสู่ทายาทได้ เหนื่อยชั่วคราว สบายชั่วโคตร เหนื่อยต้นกลางไหลปลายสบาย ธุรกิจศรีกรุงใครทำก็สำเร็จครับ มาสำเร็จไปด้วยกันครับ